ถามไม่สิว่าไปไหนมา ทำหน้าแบบนี้รู้เลย
ไอ้วุ่นวายไปหมด
ก็ไม่ได้อยากให้วุ่นวายของอะ
ไอ้จ้าละวันไปหมด
เออ
หนองมะค่าเหรอ
ถูกใจโดนแทงไหมเอาไหม
มันคนละแบบกันนะ
ไม่ มันแบบเดียวกัน
หนองมักค่าแต่ที่เธอไปมันหนองมอกค่า
ใช่เหรอ
เออ
ก็ อันนี้พวกใครไม่ได้
อันนี้เขาเรียกว่าหนองมักค่า
ที่นู่น
แต่ที่นู่นไปหนองมอกค่า ไม่ใช่ถามคนดู
จริงไหม
นั่นไง
ทำไมในในอันนั้นไม่เขียนว่าหนองมะค่าเหมือนกันอ่ะ ฮะ ทำไมมันไม่เขียนเหมือนกันอ่ะ
ไหนๆก็เจอแล้ว
ใครเป็นนายกจังหวัดลพบุรี ไม่มีอะไรหนูถามหาเฉยๆ
มีอยู่แล้วก็ในงานนี้น่าจะอยู่แหละ
ฮะ
ในงานนี้น่าจะอยู่
สวัสดีจ้า ก็สวัสดี
อยากให้เขาเปลี่ยนไหม
ข้าเปลี่ยนให้แล้วที่นี่มัน
เปลี่ยนว่า
ฮะนี่วัดอะไร
มาฆ่าน้อง
เอาไปกลับหางกลับหัวมาซะแล้ว
แต่ก็ยังมาทันดีแล้ว มันแค่เลทไปแค่สิบนาทีแค่นั้นเอง
สิบนาทีไหน เลทมาชั่วโมงครึ่ง สิบนาทีไหน คนเราผิดมันก็ต้องยอมรับ เลทมาไม่มีสิบนาทีหรอก
ผมว่า
ชั่วโมงครึ่ง
โทรมาหาเขาตอนสองทุ่มเราก็หวั่นใจเราก็มองนะนี่ปกติไม่เคยมางานดึกอย่างนี้เลยโทรไปฮัลโหลถึงไหนแล้วอ่ะจะถึงแล้ว เนี่ยใกล้ถึงหน้าวัดแล้ว
เออ
แป๊บเดียวเผลอว่าเดียวนั้นนะครับ เอ้ยมาผิดวัดว่ะ
เฮ้ยเขาเขาเขาหาที่นี่เขาหาต่อไหมเนี่ย
งั้น งั้นงั้น หาต่อไหมครับเจ้าภาพไปไหนไม่รู้
เคยด้วยเนี่ย
เจ้าภาพ แม่หาต่อเปล่า
หาต่อไป
ถ้าแม่หาต่อแม่ระบุซะตั้งแต่วันเนี้ย
บอกว่า
เดี๋ยวหนูจะเอาไปขึ้นสื่อจะบอดไว้
ว่า
น้องมะค่าพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี
ชัดถ้อยชัดคำ
ใช่ ข้าจะไม่ เปิด จี พี เอส แล้ว
อ๋อ อ๋องานเข้าแล้วเหรอ
เอออะไร
อ๋อพี่ว่องบอกแล้วงานเข้าแล้ว วัดหนองมะค่า
อ๋อหนองมะค่าพัฒนานิคม
คือไอเนี่ย โคกเจริญอะ เขาบอกว่าที่เขาหาเพราะว่าดำดงขับรถเข้าไปแล้วก็แบบเฮ้ย ขับรถเข้ามาได้ยังไงวะงั้นต้องหามาดูลิเกซะหน่อย
มา เปลี่ยนสถานที่ไหม เปลี่ยนชื่อวัดอะ
เอาเดี๋ยวร้องช่วยกันหน่อยดีกว่าไม่ร้องนานแล้ว
โอ้โห
อ่ะงั้นไม่ต้องร้องก็ได้เอางี้เพราะว่าเรามาไม่ทัน ในฐานะเป็นหัวหน้า
ร้องอวยพรเขานั่นน่ะ
ไม่ต้องร้องอวยพรทำทุกอย่างที่เราไม่ได้ทำ อย่างแรกเลยอ่ะดึงคกดึงสาก่อนเอา เซิร์ฟ เอาดึงคกดึงสา เอาดึงดึงดึง พอ ต่อไปออกแขกยืน เฮ้ยท่า
ยังอีกยังอีก
ออกแขกใช่ไหม ออกแขกแล้วลูก
เออ
ร้องเพลงออกแขกด้วย ส่งเสียงนี้อ่ะ
พี่ไง
โอ้พ่อสื่อ
นี่ทำโทษใช่ไหม ในฐานะที่มาสาย
เพื่อนคนเดียว ตกกันนี่ ตีไข่ดังๆก็จะมาบังยืนนั่งให้หาว่าเออแล้วมี ที่มังโง่ไม่โตไม่ดังมังลังรักคงดีแล้วจะมาเพื่อนมันว่าว่าไม่แพ้ผู้มือกระเทือน
ผิดเนื้อแล้วผิดเนื้อแล้ว
ไปได้เหมือนกันเว้ยเฮ้ย
เอาจะจบแล้วจะเข้าเรื่องเพราะว่าเธอมาที่ลิเกทัน
เออ
เหลืออีกอย่างหนึ่ง
ไป
แต่แขก
โอ้โห
ดูปากเขาด้วยดูปากเขาด้วย
พูดอย่างนั้นหรือมั้ง วันที่ทั้งสองคนทั้งสองคน แต่ก็นอนอยู่คนเดียว
ร้องด้วยร้องด้วยร้องด้วย เฮ
กูละมาเดียว
เฮยิกกำลังกระดิกกันนะ
เฮติกนังติกนังคานาคนาคนังโอติกนัง ก็ดูอยู่แค่คนเดียวเอง โอละติกนังโอละปาเจโอละปา โอละปาเจโอละปาเจ โอละปาเจ แม่ มาเจอทั้งสองคน
ลูกค้าดูด้วยว่าเขาเต็มใจหรือเปล่า
อีกข้อหนึ่งข้อหนึ่งไอเนี่ยลีกาเปเปตียา
น้องว่าอะไร
ลีกาเปเปดียา
พี่กาเกนะมียามียาเฮกาเกนะมียา
เดี๋ยวดิเดี๋ยวมันต้องนั่งด้วยเนี่ยยึบยึบเออ เอาร้อง
คุณเลย กูไม่เคยเห็นดำดงเครียดขนาดนี้มาก่อนเลย
ก็มึงมาช้าสองคนไอ้ไทยอีกคนหนึ่ง ก็มาช้ากันทั้งสามคน แต่กูมาคนเดียว พี่กับกากาน่ะไปร้องว่าอย่างนั้น
อีกาเปเปดี
พี่กาเกนะนี่นี่ยาพี่กาเกนะนี่นี่ยา
เราดีไม่ต้อง
ไม่ต้องตี พี่นางเกนะนี่นี่ยาพี่ตาเกนะนี่นี่ยา พี่ก็ละละพี่ก็ละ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 พี่นี่ก็ได้ ไม่ต้องห่วงหรอกพี่ตาเกนะนี่นี่กาพี่ก็ได้กันนี่นี่โอ้ยปาเจโอ้ยปาเจ
โอเคครบแล้ว ลืม ลำทะเยมอน เอา ไปลำที่นู่นกันมา
พี่คนนี้ช้าด้วยกันคนที่ช้าด้วยกันก็ไม่ได้มารับอยู่ด้วยกันพอดี คนที่ช้าด้วยกันมาด้วยกันก็ไม่เห็นได้มารับอยู่ดีเลย พี่ก็รับอยู่แค่คนเดียวเนี่ย แล้วคนอื่นน่ะที่ก็ไม่ได้รับอยู่ดีอ่ะ ให้รับคนเดียวไปดิ รับทุกอย่างรับทุกอันคนคนเดียว
แต่ลำจบนะบนแต่ลำจบเห็นดู
โอ้โหน่าสงสารว่ะ ลูกฟ้า
เอ้ย เหลือเจ้าภาพยังไม่ให้รางวัลเลย แม่ให้รางวัลยัง
ให้แล้ว
แม่แล้วนี่เขาลำลำพแยมอนถวายทีหนึ่งไม่ไม่ให้หน่อยเหรอ
นั่นเห็นไหม
เนี่ยเต้นแขกถวายด้วย
เราคุณนะจ๊ะที่เข้าใจหนู
เอ๋ฮิกกันนะฮิก จำไว้นะมันต้องร้องเอ๋ฮิกกันนะฮิกกันนะ
เฮ้ ฮิกนะนะติกนะนะตาลก็ติกนะโอ้ย
รางวัลมาแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ถ้าอย่างนี้ก็ฮิกกันนะ
เจ้าภาพมาแล้วครับนี่
แล้วก็ ดูอยู่แค่คนเดียวเนี่ย คนที่หนูเต้นเมื่อกี้ก็ไม่ได้ลุกมาหาหนูเอง
สงสารเนี่ยโอ้โหเหนื่อยอยู่คนเดียวเลย
เฮ้ติกนะติกนะนะตาลติกนะ เโอลปาเจโอลปาเจ
ขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณครับผมเหนื่อยผมเหนื่อยมากเลยฉากนี้
โอ้
เออบังคับให้เขาทำ
เราไม่พูด
พอจะบอกคุณลุ้นช่องยังจะบ่นว่าเหนื่อยอีก คุณครับ
ทำไมมึง
โอ้เราทำโทษไม่ใช่เราทำโทษหนูแค่คนเดียว
ไม่ก็เดี๋ยวทำโทษนู่นเสร็จก็ไปโทษไอ้เชนกับน้ำต่อไงที่พายผิดอ่ะ
หนูไม่ใช่หนูหนูหนู
นุ
ใครอ่ะใครอ่ะหนูหนูเป็นใคร
คิดภาพ คิดคิดภาพสิว่า
หนูเป็นใคร
แต่ว่าถ้าเราทำโทษถ้าทำโทษเราแล้วคนเดียวก็ไม่ต้องทำโทษทุกคนแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็เราทำเองคนเดียวหมดทั้งหมดแล้วไง
แสดงว่าเขารับ
เราไม่ต้องทำโทษเพื่อนๆเราแล้ว
อืม
ไม่ต้องทำโทษไม่ต้องทำโทษหนูแล้ว
อืม
แล้วหนูเป็นใครอ่ะหนูเป็นใคร
นุก็ขาดไปอย่างนะ
เอ๊ะ
นุก็ต้องร้องออกแขกด้วยอ่ะ
นุ่ม
แล้วก็ต้องขี่ม้าอีก
มั่วขอเรียกหน่อยพูดแบบนี้อ่ะ
อ๋อพูดแบบนี้อ่ะ
พูดแบบนี้อ่ะ
ไปแล้วนะ
อ่ะ
ไปด้วยจ้า
วันนี้ให้ไปด้วยให้ไปคนเดียวอ่ะเดี๋ยวไปผิดวัดอีก
ไป
เออไปด้วยดีกว่าวะถ้าไม่นั้นเราก็หลงอีกอยู่ดี เออ
น่ารักมากเลยเนาะ
โอ้ เย้